อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะฮะเหงาเหงาก็เลยหาอะไรทำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับเนี่ยผมก็เลยไว้หนวดเอาไว้ต้อนรับ
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
<laughs> ก็มีคนทักเข้ามาบ้างครับผมแล้วก็ถ้าจะเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวก็ยินดีครับเชิญที่ร้านได้ครับก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะฮะ
ค่ะ
ช่วงนี้พ่อค้าก็เริ่มแซ่บขึ้นนิดนึง
เล่น
<laughs> ก็เดี๋ยวเก็บเงินเยอะๆแล้วก็จะได้มีไว้เปย์สาวอะไรเงี้ย
มิกค่ะยังไงคะลุควันนี้ไว้เครามันกราวใจมาก
<laughs> เอาไว้ใช้ทำอะไรดีนะฮะ <laughs> ผมแกล้งเล่นผมแกล้งเล่นไม่คือเอ่อเปลี่ยนลุคบ้างครับเปลี่ยนลุคบ้างครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้ละครเราก็ปิดไปแล้วนะครับผมก็เลยแบบ มันมันเป็นช่วงที่แบบไม่มีงานแบบละครต่อต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็เลยโอเคไว้เปลี่ยนลุคบ้างอะไรเงี้ยครับ
คนรอบข้างว่ายังไงบ้างคะกับลุคนี้ของเรา
อ่า
ก็มีคนชอบเยอะนะฮะมีคนเห็นแล้วก็ชอบเยอะนะฮะผมก็เลยเริ่มเริ่มติดใจแล้ว
ยังไงเราจะเป็นแบบว่าเปลี่ยนเป็นทรงแบดแบดขึ้นหรอหรือว่ายังไง
อ๋อ
ก็ เอาความจริงถ้าสมมติมันมีมันมีโปรเจกต์ที่แบบเราสามารถไว้หนวดไว้เคราแบบนี้ได้ผมก็สนใจนะฮะมันก็น่าลองทำดูอะไรเงี้ยครับ
เหมือนช่วงนี้เราแบบว่าทำอะไรที่แบบว้าวซ่าเยอะนะ
<coughs> ช่วงนี้เหรอฮะ
ทั้งลุคทั้งแบบภาพเซ็กซี่อะไร
เออ
<laughs>
จะเสิร์ฟกันไปถึงไหนคะ
ก็ ก็ถ้ามีโอกาสนะครับผมมันก็โอเคมันก็น่าลองน่าทำนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรครับเอ่ออยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะฮะ มันรู้สึกแบบ เหงาเหงาก็เลยหาอะไรทำเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไปเรื่อยอะไรเงี้ยครับ
เห็นคอมเมนต์มั้งไหมคะเวลาคนเข้าไปคอมเมนต์เราเวลาเราปล่อยภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสงกรานต์สาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับ อ๋อเห็นครับเห็นครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
หลายๆคอมเมนต์ก็ ก็ก็ก็ช็อตเหมือนกันฮะบางที
อาทิเช่น
เขาชอบยังไงบ้างคะ อาทิมีอามีอาทิไหมคะ
ช็อตยังไงคะ
อาทิเช่นเอ่อขอจับหรือว่า
โอ้
<laughs> หรืออะไรประมาณนั้นเออ
ขอจับจับได้ไหมล่ะ
อาจจะเป็นอาจจะเป็นจับแขน
เออ
อาจจะเป็นจับจับอะไรพวกนี้ฮะ
มีขอ save รูปไว้บ้างไหมคะ
ผมไม่รู้ครับว่าเขา save ไว้หรือเปล่าฮะ
เออ
<laughs> แต่แต่ว่าอาจจะมี direct ด้วยบางทีใช่ครับแต่ว่า direct ก็อาจจะแบบลึกลึกหน่อยอะไรเงี้ย
ส่วนตัวมีกลัวไหมพอพอเราเริ่มมีการโชว์มากขึ้นมีคนมาเตาะเริ่มเตาะแบบแรง
มีจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<coughs> เนี่ยผมก็เลยไว้หนวดเอาไว้ต้อนรับ
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
อย่าท้าทายระบบนะคะ
ระบบแรงนะคะ
ผมแกล้งผมแกล้งนะครับว่าไม่ความจริงคือ เขาไม่ได้มาถึงตัวเรานะครับเขาแค่แบบโอเคมีในโซเชียลมีอะไรเราก็เลยค่อนข้างที่จะแบบ
อ่า
โอเคเราเราค่อนข้างที่จะสบายเราเพราะเราไม่ได้ซีเรียสในโซเชียลมากอยู่แล้วครับผมใช่ครับ
แปลว่าเราก็มีการเตรียมตัวในการตั้งรับคอมเมนต์อะไรแบบนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับใช่ครับเราก็อันไหนที่เราสามารถแบบ สามารถเล่นสามารถแกล้งได้เราก็เราก็แกล้งกลับได้อะไรอย่างเงี้ยอันไหนที่มันแบบค่อนข้างที่จะเกินไปเราก็โอเคเราเราปล่อยผ่านดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
สาวๆเข้ามาเยอะไหมคะ
เสาเข้ามาทำอะไรครับ
เอ้ยพูดคุยอะไรหยอกล้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามาทานก๋วยเตี๋ย้วมาเที่ยวคาเฟ่อะไรอย่าง
มากดหัวใจอะไรอย่างนี
อ๋อ
เงี้ยค่ะช่วงนี้
ก็มีคนทักเข้ามาบ้างครับผมแล้วก็แล้วก็ถ้าถ้าจะเข้ามาทานก๋วยเตี๋ยวก็ยินดีครับเชิญที่ร้านได้ครับ
ค่ะ
ไหนแซ่บกว่ากันคะระหว่างพ่อค้ากับ
ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะฮะ
เออ
แต่ช่วงนี้
รสเด็ดเลยไหมคะ
ช่วงนี้พ่อค้าก็เริ่มแซ่บขึ้นนิดนึง
เอ๊เล่นกับระบบมากวันนี้
<laughs>
เป็นไงบ้างธุรกิจ
เอาตอนนี้ดีมากครับดีมากครับต้องขอบคุณเอ่อพี่ๆเพื่อนๆในวงการครับคือแบบทุกคนช่วยไปรีวิวช่วยไปลงกันแล้วแบบกระแสตอบรับดีมากครับตอนนี้คือเราเพิ่มโต๊ะแล้วนะครับผมแล้วก็เพิ่มคนแล้วนะฮะก็ก็ยังยังแทบจะไม่ทันช่วงเที่ยงช่วงอะไรที่แบบพีคๆอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับก็แต่เราก็พยายามปรับให้ระบบลงตัวให้ได้เร็วที่สุดอะไรเงี้ย
อ่า อ่า มีคนในวงการไปทานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นอาดวงดาว
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยที่เป็นไวรัลเลยพี่อ้ำ
พี่อ้ำด้วยใช่ครับ
อย่างไรบ้างคะเมนูโปรดของพี่อ้ำไม่ใส่ผักใช่ไหมคะ
ผมรับออเดอร์มาเยอะมากเหมือนกันนะฮะแต่วันนั้นเจอพี่อ้ำแล้วผมโหแบบ
เขาสั่งยังไงพี่มิกเขาสั่งยังไง
พี่อ้ำนะฮะ ไม่ใส่ผักไม่กินผักนะฮะขอแซ่บๆด้วยนะครับผมไม่ใส่หมูแดงนะฮะแต่พี่อ้ำกินง่ายๆนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมโดนด่าแล้วเนี่ย
เออ ค่ะ เออ เออ ค่ะ เส้น เอาเส้นไหมคะเอาเส้นไหมคะ
รับเส้นรับเส้นได้ครับรับเส้นได้ครับ
เส้น ในจานนะของพี่อ้ำมีอะไรบ้างคะน้ำซุปเส้น
ค่อนข้างที่จะ ขาวๆ <laughs> ไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะฮะแต่ว่าอร่อยแต่อร่อยใช่ครับแต่ว่าแต่ไม่แต่พี่อ้ำน่ารักมากนะครับรีวิวให้เยอะมากแล้วก็มีคนตามจากพี่อ้ำคือแบบเยอะมากเลยใช่ครับ
แต่วันนั้นอาการเกรงก็คือเกรงจริงนะคะรับออเดอร์ของพี่อ้ำ
แกล้งกันแกล้งกันนะครับผมพี่อ้ำแบบ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไปช่วยน้องแล้วก็เอ่อสั่งกลับบ้านเยอะมากด้วยนะฮะไปฝากคุณพ่อฝากคุณแม่แล้วก็ฝากที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็เห็นว่าเห็นว่าจะจะหาวันมาทานอีกนะครับล่าสุดใช่ครับ
อย่างนี้รายได้มันเขาเรียกนะมันได้ยังไง
อูฟูอูฟู
ค่อนข้างดีกว่าที่คาดไว้เยอะมากครับ
แต่ว่าสาขาสองกำลังจะมาแล้ว
อาจจะยังไม่ขนาดนั้น <laughs> ไม่แต่แต่แต่ก็แต่ก็มีความคิดอยู่บ้างครับเพราะว่าถ้าถ้ามันถ้ามันดีแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็อาจจะมีโอกาสที่จะมีสาขาสองสาขาสามอะไรแบบนี้ฮะแต่ว่าเราก็ต้องแน่นอนว่า
ไปเลยเหรอ
สาขาแรกเราต้องทำระบบให้โอเคก่อนแล้วก็รักษามาตรฐานให้ได้ดีก่อนอะไรเงี้ย
อ่าเรื่องงานก็โอเคเรื่องธุรกิจโอเคแล้วเรื่องหัวใจโอเค
เออ มันยังไงกันนาเนี่ย
ก็เดี๋ยวเก็บเงินเยอะๆแล้วก็จะได้มีไว้เปย์สาวอะไรเงี้ย
เออ
มันต้องเยอะแค่ไหนคะเนี่ย
<laughs> ชี้ชี้ไปทางไหนฮะ
อย่าเล่นกับระบบนะคะ
<laughs>
มันต้องเก็บเยอะแค่ไหนถึงจะยอมแบบ
เออ
ไม่ได้เร่งครับไม่ได้เร่งครับผมก็ความจริงเราก็ไม่ได้ปิดหรอกครับแต่ว่าถ้าถ้ามีโอกาสได้ได้เจอคนที่มันโอเคแล้วเราก็โอเคเราก็ยินดีที่จะคุยด้วยแต่ว่าตอนนี้เนี่ย คนเยอะเต็มร้านก๋วยเตี๋ยวครับไม่มีเวลาคุยกับสาวเลยใช่ครับ
แบบไหนถึงมันจะโดนสเปคโดนใจเราคะมันเป็นลูกมือในการลวกเส้นได้
เออ
ก็ถ้ามีคนมาช่วยเสิร์ฟมันก็อาจจะโดนใจ
บ้าง
มาเขย่าก๋วยเตี๋ยวข้างข้างเราอะไรอย่างเงี้ย
นะ <laughs>
ที่ว่าไกลลูกมือเหนียว
หม้อมันอยู่ใกล้มากเลยนะ
อ๋ออย่างงี้อ๋อ
ไม่ใช่แบบว่าหาว่าเป็นแบบหุ้นส่วนหัวใจอะไรอย่าง
เออ
อ๋อก็ก็ความจริงก็ไม่ได้ปิดครับไม่ได้ปิดครับก็ถ้ามีถ้าถ้าแบบเจอใครที่มันคุยกันแล้วคลิกแล้วก็โอเคครับยินดีฮะ
เงี้ย
ตอนนี้หัวใจยังว่าง
ตอนนี้ยังว่างครับยังว่างเลยครับ
ทั้งสี่ห้องเลยไหมคะ
ว่างสี่ห้องเลยฮะ
และที่ผ่านมามีเข้าตาเราบ้างคะ
เออ
ก็มีน่ารักน่ารักหลายคนครับผม
น่ารักในแบบฉบับของเราเป็นยังไง
<coughs> ฉบับของผมนะฮะก็เป็นคนที่สบายๆ
อ่า
คุยด้วยแล้วแบบเข้าใจโอเคอะไรอย่างเงี้ยผมว่าฝั่งเนี้ยอะไรน่ากลัวมาก
ไม่เลยอยากรู้ว่าชอบแบบไหน
เออ
หมวยขาวหรือว่าชอบแบบคือแบบฝรั่งเข้มเข้ม
รับรองวันเนี้ยมิกพูดนะร้านก๋วยเตี๋ยวจะเต็มแบบนั้นเลย
คมเข้ม ชอบเข้มเข้าหรือว่า
<laughs> เอาจริงๆก็ ก็ก็เดี๋ยวนี้สเปคไม่ได้เยอะมากแล้วครับผมเอาเป็นแบบที่คนที่คุยกันแล้วเข้าใจ
เออ
ให้กำลังใจกันแบบนี้เราก็โอเคแล้วฮะใช่
กดดันไหมคะสัมภาษณ์ทุกรอบก็จะถามถึงเรื่องหัวใจเราทุกรอบเลย
งั้นเดี๋ยวผมต้องรีบแล้วแหละ ไหนๆก็ไว้คราวแล้วเนาะ